สวัสดีนะครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิขา ซี เอช นะครับผมเต้นผมที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะครับผมด้านข้างผมนะครับผมเป็น Honda City ZX หรือ ZX ปี ศูนย์หก เป็น Minor Change โฉมสองเนาะซึ่งคันนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดตามโมเดล line-up คือรหัสรุ่น อี วี นะครับไม่ใช่รถไฟฟ้านะอ่าซึ่งพอเปลี่ยนเป็น ศูนย์เจ็ด เนี่ยรหัสรุ่น อี วี เนี่ยจะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นท็อปสุดเนี่ยเป็น เอส วี แต่คันนี้เป็น อี วี หรือท็อปที่สุดในโมเดลนั้นณปีนั้นเลยนะครับผมความพิเศษของคันนี้คือเบาะหลังสามารถพับได้แบบนี้เลยนะครับเพิ่ม space ในการเก็บของแบบพรีเมียมมากๆนะครับรวมถึงสามารถยกเบาะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพิ่ม space การเก็บของภายในห้องโดยสารเอกสิทธิ์นี้เฉพาะรุ่นก่อนโมเดลปี ศูนย์หก รุ่นท็อป อี วี เท่านั้นพอเป็นรุ่น Minor Change โมเดล สาม แบบนี้เบาะแบบนี้นะครับถูกยกเลิกไปและความพิเศษที่เหนือกว่านั้นนะครับผมคันนี้ผมมี story ให้ลูกค้าชมตั้งแต่วันแรกที่ได้รถมาการเก็บงานว่าผมเก็บงานอะไรไปบ้างนะครับผมรวมถึงคันนี้ราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาไม่ถึงแสนนะครับได้รถโฉมปี ศูนย์หก รุ่นท็อปสุดรุ่นยอดนิยมและบอกกันเลยว่ารุ่นนี้ณวันนี้ปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อะไหล่เยอะแยะเหลือเฟือราคาถูกมากๆนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลกับความเชื่อเก่าๆนะครับผมตัวรถนะครับผมสำหรับคันนี้เล่มพร้อมโอนนะครับรวมถึงตัวรถมีประกันภัยชั้นสามเหลืออยู่เกือบถึงหนึ่งปีเลยนะครับคนที่ซื้อไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆเพราะทุกอย่างเนี่ยพร้อมหมดแล้วผมฟรีโอนให้ด้วย แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถปี ศูนย์หก story ครบๆแบบนี้ผมไม่ได้ทำบ่อยผมแจ้งไว้เลยนะครับถ้าพื้นฐานรถไม่ดีผมไม่กล้าโฆษณาไม่กล้าทำขนาดนี้แน่นอนคันนี้พื้นฐานดีเลขไมล์น้อยเดี๋ยวไปชมในส่วนของ story กันก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป เดี๋ยวถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับตำหนิภายนอกก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะครับที่สีซีดนะครับ ที่เหลือภายนอกก็ ไม่มีอะไรนะครับมีไฟหน้าเหลืองๆหน่อยตามอายุแหละนะครับตามอายุแหละนะฮะอย่างอื่นก็ ทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปมีริ้วรอยตามการใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่าย detail ที่บ้านดีกว่านะครับเกรงใจสถานที่ส่วนบุคคลด้วยนะครับผมโอเคครับ รถมาถึงเต็นท์แล้วนะครับผมเดี๋ยวถ่าย รีวิวให้ดูนะครับรีวิวให้ดูโอเค อ่ะ ภายในคันนี้ก็สะอาดนะครับสะอาดนี่สะอาดมากเลยนะไม่เจอรถภายในสะอาดอย่างนี้นานมากแล้วนะครับคอนโซลคอนโซลพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะครับผมนี่ดูสิ โอ้อะ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับสำหรับรถอายุปีขนาดนี้นี่ถือว่า น้อยมากๆเลยนะครับผ้าหลังคงหลังคายังกิ๊บอยู่เลยดูสิ อืมนะอ่ะ ด้านหลังบ้างนะครับผมนี่สวยมากนะครับสะอาดมาก จริงๆไม่ต้องทำคาสปาก็ได้นะครับเนี่ย <laughs> อ่าก็ ประมาณนี้นะครับอ่า อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมสำหรับคันนี้เล่มพร้อมโอนรถมีประกันภัยชั้นสามเหลือด้วยนะครับผมเหลือถึงปีหน้าเลยเดี๋ยวให้ติดไปด้วยเลยโอเคครับ ตอนนี้รื้อเสร็จแล้วนะครับผมจริงๆรถคันนี้ไม่เลอะนะครับผมผ้าหลังคาก็ไม่เลอะเลยนะครับผมมีรอยนิ้วมือตรงนี้น้อยเดียวนะครับอ่าแค่นี้เองนะครับแล้วก็มีคราบน้ำตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะครับผมแบ็คไลท์อะไรก็รื้อเสร็จหมดแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูความสะอาดของรถคันนี้อ่ะ เอ่อพื้นเพื้นอะไรเนี่ยสะอาดมากนี่ยังไม่ได้ดูดฝุ่นด้วยนะครับเพิ่งรื้อเสร็จเมื่อกี้เลยนะอ่าให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวหลังคาต่างๆนะครับผม นี่นะครับอ่ารวมถึง บริเวณโครงสร้างด้านท้ายอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละจุดเลยในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายรับประกันว่าสวยทั้งหมดนะครับผมไม่มีชนแน่นอนยาแนวเดิมทั้งหมดนะครับนี่นะฮะกาวเดิมๆเลยนะครับผม โอเคสบายใจได้นะครับในส่วนของด้านท้ายนะฮะ ในส่วนของ เสา C สวยหมดนะครับ รับประกันว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รวมถึงเสา B รับประกันว่าไม่เคยกระแทกข้างนะครับผมพื้นเพินอะไรสวยมากนะครับคันนี้เป็น City ปีปีลึกอ่ะปี ZX ที่ยังแบบคงสภาพได้ดีนะฮะพื้นเพินสวยหมดนะครับ ไม่มีผุไม่มีจมน้ำนะครับ สบายใจได้นี่นะครับ สวยหมดเลยนะฮะเออแนวหลังคาสวยทั้งหมดนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเสา A จะเสียรูปนะครับ อันนี้เสา A แบบเดิมๆเลยรูกลมคมสวยหมดนะครับนี่นะมันนิดนึงนะครับพอดีช่วงนี้เดี๋ยวอยู่ดีฝนก็จะตกนะครับผมอ่ะ รูกลมคมสวยหมดนะครับอ่าแนวหลังคานะครับ ไม่มีผุไม่มีอะไรเลยเนาะโอเคทีนี้เอ่อผมสารภาพจากใจเลย ผมเพิ่งรู้ว่า City รุ่นนี้เขาพับเบาะมาอย่างนี้ได้ <laughs> เพิ่งรู้จริงๆนะเพิ่งเคยเจอคันแรกนะครับผมอ่าทีนี้บริเวณนี้ผมอาจจะไม่ได้รื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องมาทำความสะอาดให้ที่รถเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่เลอะด้วยนะครับ เราไม่มีความจำเป็นต้องรื้อเนาะโอเค เบาะก็เหมือนกัน จริงๆแล้วเบาะเขาก็ไม่เลอะนะครับ ก็เดี๋ยวใช้เครื่องทำความสะอาดให้นะ อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผมทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะมีเก็บในส่วนของงานเครื่องยนต์ให้นะครับพอดีเจอซีลฝาวาล์วรั่วซึมนะครับผมก็ตามอายุแหละนะครับ ก็ต้องมีบ้างนะ ก็เดี๋ยวจัดการดูแลแก้ไขให้นะครับผมสำหรับ City คันนี้ ตอนนี้กำลังรื้อเอ่อเปลี่ยนซีลฝาวาล์วนะครับกับเอ่อ O-ring ซีล วีเทค ให้นะครับผมซึ่งก็เป็นจุดอ่อนของรุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวชิงรื้อเปลี่ยนให้ก่อนนะครับมันก็ซึมแหละนะฮะซึมมาละสักพักแล้วแต่ว่า ผมเข้าใจนะทำไมพี่เจ้าของเขาไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าค่าแรงในการทำเฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะอ่าซิตี้ยังไม่เท่าไหร่ถ้าแจ๊สยากกว่านะครับเพราะว่าแจ๊สอ่ะพื้นที่แคบกว่านะฮะค่าแรงการในการทำส่วนใหญ่จะสตาร์ทที่ห้าร้อย ห้าร้อยถูกไปพันหนึ่งนะครับเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวนะทางทางที่ค่าซีลอ่ะ หลักร้อยเองนะนะครับแต่ว่าค่าแรงในการรื้อมันมันรื้อยากนะฮะคอยดีมันขวางอยู่มันต้องถอดคอยดีแล้วก็ด้วยการออกแบบของเครื่องตระกูล แอล สิบห้า ครับ คอยเขาจะอยู่ข้างหลังเวลาเราถอดหัวเทียนถอดอะไรเนี่ยมันก็จะยากหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ทำแล้วเนี่ยก็ควรจะทำทีเดียวไปให้เสร็จเลยนะเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนหัวเทียนเอ่อเปลี่ยนซีลยางฝาวาล์วเปลี่ยนซีล วีเทค ให้แล้วก็เดี๋ยวจุดไหนที่เสื่อมสภาพก็เดี๋ยว service ให้หมดนะครับจะได้ไม่ต้องรื้อบ่อยๆแต่คันนี้ เจ้าของเดิมเนี่ยแกเพิ่งล้างลิ้นมาลิ้นมันก็เลยสะอาดนะครับผมอ่าก็เป็นคันหนึ่งที่ไปจ้างเขาทำไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่าด้วยด้วยเพดานราคาขายในตลาดของรถรุ่นนี้คือถ้าถ้าทำทำเยอะกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะขายไม่ได้นะก็เลยต้องทำเองนะปกติผมก็จะจ้างเขาทำแหละมันทำยากนะครับผมสำหรับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมน็อตครบทุกตัวนะครับผมมีเปลี่ยนน็อตไปตัวหนึ่งจะเป็นตัวตัวหลังนะครับตัวหลังอ่ากล้องไม่เห็นนะครับอ่ากล้องไม่เห็นเนาะเห็นปะ อ่าเป็นน็อตตัวนี้นะครับผมพอดีน็อตเดิมอ่ะเอ่อเจ้าของอ่ะแกน่าจะเคย service มาบ้างแล้วแหละก็เป็นปกติเนาะเพราะว่ารถอายุขนาดนี้ถ้าไม่เคย service สิแปลกนะฮะแล้วทีนี้น็อตมันหัวรูดมาผมก็เลยเปลี่ยนน็อตไปให้นะครับผมก็มี service หลักๆเลยอ่าเปลี่ยนกรองอากาศไปแล้วนะครับเอ่อซีล วีเทคซีลฝาวาล์วนะครับเปลี่ยนหัวเทียนให้นะครับผมเพราะว่าสภาพมันก็โอเคแล้วแหละจริงๆมันก็ยังโอเคอยู่แต่เปลี่ยนดีกว่านะครับเปลี่ยนดีกว่านะ ในกล้องอาจจะดูน่ากลัวนะครับแต่จริงๆไม่น่ากลัวเหมือนในกล้องนะโอเคอันนี้อาจจะขออนุญาตทิ้งเลยนะครับไม่ไม่ได้ให้ให้ลูกค้ากลับไปนะครับผมอันนี้สภาพหัวเทียนนะครับโอเคอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับไอซีล วีเทคกับซีลฝาวาล์วเจ้าของเดิมก็คงเคยเปลี่ยนมาบ้างแล้วแหละครับมีรอยถอนน็อตมีอะไรมาแล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่ารถอายุประมาณนี้ถ้าไม่เปลี่ยนสิตอนนี้คือคือเรื่องแปลกนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ใช้น้ำยาล้างเครื่องล้างนะครับใช้ brake cleaner ล้างเนาะก็อาจจะไม่ได้สะอาดมากนะครับผมแต่ว่าไม่กล้าใช้น้ำยาล้างเครื่องคู่กับน้ำนะครับเพราะว่ารถเป็นเบนซินด้วยแล้วก็ปีลึกแล้วด้วยนะครับผมกลัวว่าถ้าเกิดใช้น้ำล้างเนี่ยผลเสียเนี่ยมันจะมากกว่าผลดีนะครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Honda City ZX หรือ ซี เอ็กซ์ คันนี้นะครับผมต้องบอกกันว่าในงบประมาณสัก แปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยหรืองบประมาณไม่ถึงแสนนะครับการที่เราจะหารถหลักหมื่นสภาพดีๆเนี่ยนับวันนับวันเนี่ยจะหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับผมคันนี้พื้นฐานดีด้วยนะครับก็เลยอยากจะเก็บงานอยากจะทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าก็ต้องเรียนลูกค้าตามตรงว่าด้วยเพดานราคาตลาดนะครับผมผมก็จะมี limit ในการเก็บงานของผมส่วนหนึ่งเช่นกันของแบบนี้ไม่จำเป็นต้องโกหกเลยนะครับคันนี้สภาพสีโดยภาพรวมนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแค่ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปผมเก็บสีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงคันนี้ณวันนี้ที่ทำคลิปเนี่ยไฟหน้าเนี่ยยังไม่ได้ขัดให้แต่ผมนัดช่างมาแล้วนะครับผมไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หลังจากคลิป on เดี๋ยวจะทำการขัดฟื้นฟูสภาพในส่วนของไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถฟิล์มยังค่อนข้างใหม่ใช้งานต่อเนื่องได้เลย fitment ด้านข้างคงไม่ต้องคุยเยอะนะครับผมตัวรถเนี่ยผมมาทำการเคลือบสีไปให้แล้วแหละนะครับในระดับหนึ่งนะแต่เดี๋ยวพอเจอผ่านการล้างผ่านการเช็ดถูก็อาจจะมีเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเดี๋ยวดูแลก่อนส่งมอบให้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนคือยางนะครับที่ผมยังไม่เปลี่ยนเนี่ยหนึ่งคือผมอ่ะอยากจะ keep เรื่องราคาเนี่ยให้ใกล้เคียงกับตลาดให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะมี character เฉพาะตัวอาจจะอยากเอา Honda City คันนี้ไปจัดทรงก็เลยขออนุญาตขายแบบยางตามสภาพแบบนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดต้องการในส่วนของการเปลี่ยนยางอยากให้ผมดูแลให้ก็คิดราคาตามจริงในส่วนของด้านท้ายสปอยเลอร์เก็บสีมาผมอ่ะไม่ได้ต่อในส่วนของไฟท้ายบริเวณสปอยเลอร์ไปให้นะครับเพราะว่าลองต่อดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลอดไฟช็อตนะครับก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่าด้วยอายุของตัวรถนะครับเราไม่ควรจะไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับระบบสายไฟแล้วนะครับก็เลยพยายามเนี่ยจะทำให้แบบเป็น standard มากที่สุดนะครับผมขึ้นชื่อว่า Honda City นะครับแน่นอนแหละ character ของเขาก็คือเหมาะสำหรับใช้ในเมืองนะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่าความเป็นรถ city car ความเป็นรถเล็กคือพื้นที่เก็บของด้านหลังใหญ่มาก ใหญ่อย่างเดียวไม่พอนะครับสามารถเปิดทะลุไปที่นั่งด้านในได้อีกเอกสิทธิ์อันนี้เฉพาะรุ่นโมเดลสองเท่านั้นที่เป็นรุ่นท็อป อี วี เท่านั้นด้วยนะครับคุณสามารถพับเบาะมาทะลุไปถึงห้องเก็บของด้านหลังได้เลยเพิ่ม space การเก็บของแบบพรีเมียมมากๆหรือถ้าคุณต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บของโดยที่ไม่ทะลุไปถึงด้านหลัง Honda City เอกสิทธิ์เฉพาะรุ่น อี วี อีกเช่นกันนะครับ สามารถพับเบาะขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆนะฮะผมมั่นใจว่าสามารถใส่กระเป๋า สามสิบ ลิตร สามสิบ กิโลเนี่ยได้ถึง สอง และ สาม ใบเลย เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่ารีวิวแต่พื้นที่เก็บของนะครับ นั่งสบายไหม Honda City รุ่นนี้ความพิเศษของเขานะครับคือตัวเบาะเนี่ยเขาสูงนะทำให้ขาเนี่ยเราไม่งอนะครับ ปกติแล้วบางรุ่นและการใช้คำว่าบางรุ่นนะ ขาเราจะอยู่อย่างนี้นะครับผมแต่สำหรับ Honda City คันนี้ ถ้าคุณนั่งเต็มเต็มเบาะนะครับผมขาคุณจะตั้งตรง คุณจะไม่เมื่อยเข่านะครับ แต่ข้อเสียอีกเช่นกันพอเราเบาะสูงปุ๊บนะครับพื้นที่ในส่วนของ headroom เนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยนิดนึง แล้วด้วยความว่าเป็นซีดานสี่ประตูด้วยนะครับผมแต่ legroom เนี่ยถือว่าเหลือเยอะเลยทำการบ้านมาดีมากนะครับจะเป็นรถ gen ใหม่แล้วแหละนะครับ Honda เนี่ยเป็นผู้นำเทรนที่รถหน้าสั้นหลังสั้น แต่พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวาง และในส่วนของการขับขี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแหละสำหรับตระกูล Honda ไม่ว่าจะเป็น City City ซี เอ็กซ์ นะครับรวมถึง Jazz จี ดี อ่ะเป็น gen เดียวกันหมดเนาะรุ่นนี้เป็นท็อปสุดระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบนะครับมี Airbag คู่หน้า ตัวรถเนี่ยออปชันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน เรียกได้ว่าเหลือใช้เลยด้วยซ้ำนะครับการวาง layout ของตัวรถเนี่ยทำมาค่อนข้างดี แต่รุ่นนี้ต้องบอกก่อนฝากระโปรงหน้าหายนะครับอ่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ชินนะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับปีรถเนี่ยคันนี้วิ่งน้อยมากๆและเพราะเหตุนี้เองนะครับทำให้รถคันนี้สภาพของภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าใหม่และเอี่ยมมากๆนะครับถ้าลูกค้ามาชมคันนี้คันนี้ผมจะให้ลูกค้าชมแบบเดิมๆดิบๆไม่ลงแว็กไม่ทำอะไรเลยนะครับอยากให้ลูกค้าชมรถพื้นฐานดีๆแบบนี้ก่อนนะครับความพิเศษอีกอันหนึ่งเฉพาะรุ่น อี วี คือเขามีที่เท้าแขนนะครับรวมถึงลายไม้นะครับผมรถยังคงเป็นวิทยุเดิมอยู่นะครับห้องเครื่องยนต์โครงสร้างสวยการันตีสะอาดเพราะล้างแล้วนะครับทำไมถึงล้างอ่ะคันนี้ทำการเปลี่ยนในส่วนของซีลฝาครอบวาล์วซีลวีเทคมาให้นะครับแล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดนะครับในจุดที่รั่วซึมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้น้ำล้างผมใช้ brake cleaner ล้างนะครับก็เลยทำให้อาจจะมีความด้านขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับคือเป็นน้ำยาเคมีเอามาจับในส่วนของน้ำมันออกไปนะครับผมถ้าลูกค้าชมจาก story ลูกค้าเห็นอยู่แล้วตัวรถ service ของเหลวให้หมดแล้วพร้อมต่อการใช้งานเลยนะครับลูกค้าออกไปไม่ต้องทำอะไรเลยมีจุดหนึ่งที่ service แล้วแต่ไม่ได้ออกสื่อนะครับคือผมทำการเปลี่ยนในส่วนของแท่นเกียร์มือสองของญี่ปุ่นนะครับเน้นว่าว่าเป็นมือสองของญี่ปุ่นนะ แต่แต่สภาพดีผมมั่นใจว่าค่อนข้างจะคงทนกว่าของจีนที่มีในตลาดตอนนี้แน่นอนนะครับเอาเป็นว่า service ครบทุกอย่างพร้อมใช้งานได้เลยในงบประมาณราคาไม่ถึงแสนนะครับลูกค้าได้แบรนด์ Honda นะครับรถปี ศูนย์หก รุ่นท็อปสุดเลขไมล์น้อยสภาพดี มีประกันภัยชั้น สาม เหลืออยู่เล่มพร้อมโอนทำคาสปาให้เรียบร้อยสวิตช์ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับผมจะเหลือแค่อย่างเดียวที่ลูกค้าต้องตัดสินใจคือเรื่องของยาง อันนี้ผมไม่ได้แถมให้นะครับผมแจ้งลูกค้าก่อนเนาะนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของเพดานราคาตลาดนะครับถ้าผมทำไปเยอะกว่านี้ ผมจะขายคันนี้ไม่ได้ ก็เลยพยายามจะทำให้ในส่วนที่เราทำไหวและยังพอมีกำไรนะครับผมก็แจ้งกันตรงๆ ของแบบนี้ไม่ต้องโกหกนะครับผมยังไงผมก็ต้องอยู่ได้นะฮะตัวรถทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ฟิล์มก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับรถพื้นฐานดีๆ มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับทีนี้ทำไมรุ่นนี้ถึงราคาตกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะคนกลัวในส่วนของระบบเกียร์ของรุ่นนี้นะครับซึ่งเราจะมักจะเคยได้ยินกันว่าเกียร์รุ่นนี้เปราะเกียร์รุ่นนี้แพงนะครับซึ่งมันคือเรื่องจริงของสมัยก่อนนะครับผมปัจจุบันนี้รถรุ่นใหม่ทุกรุ่นเกียร์เป็น ซี วี ที หมดแล้วนะครับรุ่นนี้เขาแค่มาเร็วไปนิดนึงนะครับลูกค้าหลายๆท่านยังคงไม่เปิดใจนะครับและข้อดีของรุ่นนี้เอาเฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Jazz จี ดี หรือ City ZX นะครับ ถ้าเป็น City เนี่ยจะถึงปี ศูนย์แปด แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Jazz เนี่ยจะถึงปี ศูนย์เจ็ด ข้อดีคืออะไหล่ถูกมากๆนะครับผมเอาเป็นว่าถูกถึงขนาดที่เรียกได้ว่าถ้าเครื่องพังเครื่องมีปัญหาเปลี่ยนถูกกว่าซ่อมท่อนตรงของเขาเนี่ยถูกมากๆเกียร์ก็ถูกมากๆเชียงกงนี่มีอะไหล่ Honda แอล สิบ ห้า เอ เนี่ยเกลื่อนเลยนะครับต้องใช้คำว่าแบบนี้เลยคือถ้าเกิดว่าแบรนด์คู่แข่งของเขาอย่าง Toyota อ่ะรหัสเครื่อง 1nz ก็จะมีแบบฝั่งซ้ายเยอะถ้า Honda แอล สิบ ห้า เอ ฝั่งขวาก็เยอะนะครับเครื่องทั้งตัวพร้อมเกียร์เนี่ยบางจังหวะดีๆเนี่ยไม่ถึง หมื่นห้าพัน ก็มีนะครับผมแล้วแต่สภาพเครื่องแล้วแต่ความสดแล้วแต่ความใสในตัวเครื่องนะรวมค่าลงค่าแรงเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทจบได้ก็มีเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่ะคันด้านหลังนี่เลยนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าอะไรถูกถึงขนาดที่เรียกได้ว่าอยู่ดีๆผมก็เปลี่ยนเครื่องรถเขาเฉยเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ติดไว้ก่อนนะครับกำลังทำอยู่เนาะก็ยกเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าชมนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมากแล้วนะครับยี่สิบปีผ่านไปเนี่ยตอนนี้ช่างที่ซ่อมเกียร์ ซี วี ที เป็นช่างที่ซ่อมเกียร์ โฟร์เมติก เป็นเนี่ยเยอะแยะเต็มประเทศเลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยรถประหยัดน้ำมันนะครับแจ้งแบบนี้เขาเกิดมาเป็น city car อยู่แล้วนะครับเดินทางไกลได้นะครับเครื่องอาจจะไม่ได้เล็กไม่ได้ประหยัดเหมือน eco car รุ่นใหม่ๆก็จริงแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมต่อการใช้งานทุกๆบทบาทนะครับไม่ว่าคุณอาจจะขับแค่ไปตลาดไปหาหมอนะครับมีไว้สำรองใช้มีไว้ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับขับใกล้ๆ City ไปได้หมดรองรับได้ทุกบทบาทเลยหรือถ้าคุณจะขับเดินทางไกลเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสภาพถนนในประเทศไทยตอนนี้รถรุ่นนี้เครื่องขนาดนี้เจนนี้ไปได้หมดและคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของอะไหล่เลยนะครับยังไงรุ่นนี้ก็อะไหล่ขึ้นชื่อว่า ติด top top เลยนะครับบนเพดานสูงสุดเลยนะชนกับคู่แข่งของเขาเลยว่าอะไรถูกมากๆ และหาง่ายมากๆนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยรถจอดอยู่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมเบอร์โทรขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์มาได้เลยนะครับฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา ซี เอช ไว้ด้วยนะครับผมรถโปรไฟล์แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับผมต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับผมพื้นฐานดีๆแบบนี้ใช้น้อยๆแบบนี้ภายในเลี่ยมๆแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้เต็มร้อยด้วยเรื่องของเพดานราคาเลยทำให้เก็บอาจจะได้ไม่เนียบมากแต่มั่นใจว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้าจะต้องชอบแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ